สสของพรรคก้าวไกลนะครับสองคนถูกฟ้องคนละคดีเลยนะครับเรียกค่าเสียหายคนละหนึ่งร้อยล้านบาทก็คือสสรังสิมันต์ โรมนะครับแล้วก็สสเบญจาแสงจันทร์ซึ่งอยู่ก้าวไกลทั้งคู่นะครับสสรังสิมันต์ โรมเนี่ยอภิปรายเรื่องรัฐบาลเอื้อกลุ่มทุนพลังงานมากเกินไปส่วนสสเบญจาก็อภิปรายเรื่องค่าไฟแพงนะครับรัฐให้สัมปทานเอกชนมากเกินไปนะครับทำให้เกิดการสำรองเยอะไปแล้วก็ค่าไฟแพงขึ้น บางคนนะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็สะใจที่เราโดนฟ้องนะครับแต่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาชนทุกคนนะครับสสเราไปอภิปรายเพื่อช่วยเหลือประชาชนค่าพลังงานที่แพงค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าไฟฟ้าเนี่ยมันแพงเกินความเป็นจริงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราพยายามจะช่วยลดค่าใช้จ่ายประชาชนแต่เมื่อเราถูกฟ้องเนี่ยก็เป็นเรื่องของประชาเขาจะฟ้องปิดปากให้เราไม่กล้าอภิปรายต่อนะครับแต่ว่าถึงแม้อย่างนั้นก็ตามนะครับเราก็ยังทำต่อไปนะครับเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงการเอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าเราก็จะสู้ไม่หยุดนะครับเราพรรคเราจะไม่สนใจนายทุนเราจะทำเพื่อประชาชนและเราก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายของประชาชนลดลงให้ได้นะครับคราวหน้าเราเข้าไปในสภาถ้าเกิดเลือกเราเข้าไปมากๆเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมีเสียงเยอะๆแล้วเราก็สามารถโหวตผ่านกฎหมายหลายๆตัวได้นะครับยังไงก็ฝากก้าวไกลไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจสสรังสิมันต์ โรมกับสสเบญจาด้วยนะครับถูกเรียกค่าเสียหายไปคนละหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับก็ยังเป็นคดีกันต่อไปยังไม่จบนะครับตรงนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ